เฮ้ย
โอ้ย อย่าบอกนะว่าที่ตันพูด คือเรื่องจริง
ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกท่านเข้าสู่ Squid Game เมื่อผู้เล่นทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเกมที่หนึ่งกันได้ค่ะ
เฮ้ย
เดินไปตรงประตูทางออก
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย สัญลักษณ์ Squid Game ไอเกมบ้านี่อีกแล้วเหรอวะ เฮ้ยไม่เล่นหรอกไม่อยากตายวะ เฮ้ย เฮ้ยฉันไม่เล่นนะเว้ยกว่าฉันจะหนีมาได้อะเกมเนี้ย
มาเร็ว รีบ มาเร็วทุกคนระวัง รอแล้ว
แต่คุณถูกเชิญให้กลับไปเล่นเกมนี้อีกครั้ง เพราะคุณยังไม่ผ่าน
ก็บอกไม่เล่นไงเกมบ้าๆเนี่ยใครอยากจะไปเล่นวะ
แต่มันเป็นทางเลือกสุดท้ายของคุณ ถ้าคุณไม่เล่น คุณก็จะไม่รอด ยังไงคุณก็หนีไม่พ้นหรอก
โอ้ เฮ้ย ใครวะ
คืออะไรวะ คืออะไรอะ
คุณสนใจเล่นเกมกับเราหรือเปล่า
เล่นอะไร เล่นที่บ้านก็ได้ ไม่ต้องมาเล่นกับคุณหรอก
แต่ถ้าคุณเล่นกับเรา คุณจะได้เงิน ถ้าอยากเล่นเกมกับเรา โทรมาที่เบอร์ด้านหลัง
แล้ว เกมอะไรวะ เดี๋ยวก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องขอตังค์แม่เติมเกม
บัวบัวบัว
อะไร อะไรอะตั้นตกใจหมดเลย
ก็ เนี่ย
เฮ้ย <laughs> เราไม่เชื่อหรอกที่นายแกล้งเราใช่ปะโอ๊ยนายอ่ำเชื่ออีกละฉันไปละ
บัวเฮ้ยฉันไม่ได้อำแกนะเว้ยฉันพูดจริงนะเว้ยผู้คุมอ่ะเอาไม้ฉันกับมือเลย
เฮ้ยอะไรของตั้นเนี่ยโกหกปิ้นป้นไปเรื่อยโถ่ อย่าบอกนะ ว่าที่ตั้นพูด คือเรื่องจริง
ใช่ คุณถูกเชิญให้กลับไปเล่นเกมนี้อีกครั้ง
ไม่เอาด้วยหรอ
แต่มันเป็นทางเลือกสุดท้ายของคุณ
เฮ้ยดูสิฉันไม่เล่น โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย เธอก็ได้การ์ดนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่เธอก็ด้วยนี่
งั้นเราทำยังไงดีอะ
ก็ต้องเล่นดิ ฉันว่าถ้าพวกเราไม่เล่นอ่ะพวกเราต้อง ตายแน่ๆ
ไหนวะ เฮ้ยที่ไหนวะ เฮ้ยตั้น เฮ้ยบัวอาน่า เฮ้ยเฮ้ยทุกคนตื่นเร็ว เฮ้ย
ตื่น
ตื่น
ทุกคนตื่น
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอะ
โอ้ยอีกแล้วเหรอวะ
นั่นน่ะดิ
รอบที่แล้วกว่าจะเอาตัวรอดออกมาได้ก็เกือบตายเลยพวกเรา
พวกนายหมายถึงอะไรวะ
เอารูปอะไรดีวะรูปนี้แล้วกัน น่าจะได้แหละรูปนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ยากเลยเหรอวะ ก็ได้แล้วอีกนิดนึงก็ได้อีกนิดนึงได้แล้ว ได้แล้วค่ะ
ผู้เล่น199ผ่านค่ะ
ว่าซ้ายต่อ
ซ้ายนะโอเค
ตายดิพี่น่าอย่า
ไปเลยนะ
เฮ้ย
ไปเลยเอาเลย
เออแล้วธงมันอยู่ไหนเนี่ยทำไมมันหายากหาเย็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยธงของเรานี่240เย้ได้ธงแล้ว yes เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วที่นี่ที่ไหนวะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ที่แน่พวกเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้
ก็ออกไปเลยสิถ้างั้นอ่ะ
ถ้ามันง่ายขนาดนั้นอ่ะพวกเราคงไปได้หลายเตอร์โถ่ย
แต่ฉันไม่อยากออกไปฉันอยากได้ตังค์เห็นเขาบอกเล่นเกม อะไรนะแต่ไม่ได้ตังค์ ไม่อยากเสียเวลาละไปเล่นเกมกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เฮ้ยเชื่อฉันเถอะนายอย่าไปเลยไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอก
ก็ไม่ฟรีไงฉันเล่นเกมแล้วฉันก็ได้ตังค์โถูพวกนายไม่อยากให้ฉันได้เงินสิฉันไม่เชื่อหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าไป
อย่าไป
กลัวฉันชนะได้ไงพวกนายฮะโถพวกอ่อน ก็นายมันอ่อนนะวะ
เฮ้ย แกว่าไงวะ
กูว่าแกไง
ฮี
เฮ้ยหยุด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 นี่หยุด จะต่อยกันทำไมวะช่วยกันหาทางออกไปจากที่นี่กันดีกว่า
ใครจะไปก็ไปฉันไม่ไปเว้ย
ถ้าไม่เชื่อพวกฉันก็แล้วแต่พวกฉันอะเคยได้มาก่อน
ถ้ามันเล่นมาก่อนมันก็รู้ว่าจะชนะยังไง งั้นเราก็ต้องหลอกใช้มันดีกว่า
เอ้าไม่ไปแล้วเหรอ หรือว่าจะเปลี่ยนใจโถ่เว้ยทำไมเป็นปากดี
ไม่ไปแล้วเว้ยทำไมอ่ะ
เออไม่ไปก็ไม่ต้องไปยืนเข้าแถวให้ดี
ถอยดิ จีนด้วย เอ้าแล้วทำไมพวกเราใส่ชุดนี้วะ
ก็ตอนที่พวกเรานอนอยู่อ่ะพวกมันเป็นคนเปลี่ยนเสื้อผ้าพวกเราเอง
แล้วนายรู้ได้ไงวะ
ก็ฉันบอกว่าฉันเคยเล่นมาก่อนไงล่ะ
เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ นี่อะไรผู้เล่นรายนี้พกอะไรมาเนี่ย โอ้โหผู้เล่นรายนี้พกปลามาด้วย
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเหรอวะ
เออ
ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกท่านเข้าสู่ Squid Game เมื่อผู้เล่นทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเกมที่หนึ่งกันได้ค่ะ
เฮ้ย
เดินไปตรงประตูทางออก
เสียงอะไรวะ
เออ อย่าพูดมากนะ ตามมาเถอะ